รายการสภาโจ๊กเป็นรายการที่แสวงหาเฉพาะความบันเทิงเท่านั้นอย่าดราม่าเพราะมาม่ากินเยอะๆอาจทำให้ร่างกายขาดสารอาหารได้
สภา และเพื่อนสมาชิก ที่เคารพทุกท่าน
น้ำเสียงที่เล็กห้าว ใบหน้าที่เปื้อนด้วยรอยยิ้มตลอดเวลา คือภาพที่ติดตรึงตราในห้วงสำนึกของเพื่อนๆทีมงานสภาโจ๊กและผู้คนที่รู้จักเขา ธวัชชัย ลัดพลี หรือป๋าเหนาะสภาโจ๊ก คือชื่อและฉายาที่ถูกเรียกขานในวงการโทรทัศน์ ภายหลังเมื่อเขาก้าวเข้าสู่วงการครั้งแรกเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในรายการสภาโจ๊กกับการบันทึกเทปโทรทัศน์ครั้งแรกในชีวิตของเขา
ใครๆก็รู้ ผมเป็นคนจริงใจ และผมชอบพูด สั้นๆ
สองนาฬิกาเศษของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา คือเวลาที่คุณธวัชชัยได้ลาจากโลกนี้ไป การจากไปอย่างไม่มีวันกลับของคุณธวัชชัย ลัดพลี หรือป๋าเหนาะสภาโจ๊ก ผู้เป็นที่รักใคร่และนับถือกันของทีมงานรายการสภาโจ๊ก ทางทีมงาน วิทยากร เพื่อนๆผู้ร่วมงาน ใคร่ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณธวัชชัย ลัดพลี และขอบันทึกเรื่องราว ผลงาน คุณความดีของคุณธวัชชัยไว้ในบันทึกสำนึกดี เพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่ครอบครัวลัดพลีสืบไป
ขอเปิดประชุมครับ ขอบคุณท่านสมาชิกสภาโจ๊กทุกท่านนะครับที่ ได้กรุณามากันอย่างพร้อมเพรียงแทบจะไม่มีผู้ใดขาดการประชุมเลยนะครับตั้งแต่คราวที่แล้วนับว่าสภาโจ๊กของเราเป็นสภาตัวอย่างให้กับสภาอื่นๆทั่วประเทศนะครับ ท่านสมาชิกครับเรื่องที่คุยกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยังคุยกันไม่จบไม่สิ้นครับเพราะว่าการทำงานของผู้ว่า CEO เพิ่งเริ่มต้นครับการกระจายอำนาจไปถึงผู้ว่า
ไปที่ไหนก็ไป มีปัญหามาใหม่ไม่
CEO
มันไม่ร้อน มันร้อนตรงไหนมันใส่หมวก แดดมันไม่มีหรอ เออมันมีแต่ฝนน่าจะเอาร่มมากาง เบื่อเธอเบื่อเธอจริงเธอรู้ไหม จะไปไหนก็ต้องตามทิ้งก็ทิ้งไม่ได้เพราะก่อนตายแม่สั่งไว้ห้ามทิ้งเพื่อนแม่ เนี่ยเนี่ยพอได้เพราะเธอเป็นเพื่อนแม่ฉันเออเอาเอาเลยไปยุ่งกับใครไม่ได้เลยบ้าบอเออ เกาะติดแจเลยใครก็นึกว่ายาย แยกกันบ้างสิไม่รู้มันนิดเดียวไม่จะเดินไงอ่ะ เออเออเออเอาเอาค่อยไปไปนะ ตาก็ไม่ดีใส่หมวกเออสวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะ มีปัญหามากมาย <coughs> อย่าไปสักยันต์นะหนูนะ หลายคนแล้วผู้หญิงสักยันต์แล้วเลยแล้วไม่มีสามี
มันมันมันยังไงครับสักยันต์แล้วไม่มีสามี
สักยันต์แล้วมันไม่มีสามีไม่มีลูกมันแทงไม่เข้าหรอกเออ เออเอาเอา
พอใหญ่โตป่านนี้แล้วยังไม่รู้ช่องทางอีกนะ
เออมีปัญหาเออวันดีวันดีเอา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 วันดีวันดีเออมีปัญหาออกไปเอา เออ
ผมก็ไม่ค่อยสบายใจนะพ่อใหญ่มาแล้วก็สภาเราก็วุ่นวายกันพอสมควรนะ
มีปัญหา เออเอาเอาเอา
ท่านดูแลความมั่นคงใครๆก็ต้อง
เออเออเออ
เข้าไปหาท่านนะ
อ่าไหนไหนของนายก ก็อดีตพ่อเคยเป็นนายก แต่ตอนนี้พ่อไม่ได้เป็นพ่อนั่งตรงไหน
ตรงนี้ครับ
อ๋อตรงนี้ตรงนี้ที่ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
เพราะอะไรไม่ได้
เพราะเป็นเก้าอี้ของนายก
เออก็เท่านั้นเอง เออพ่อเป็นคนหาเรื่องไม่มีอะไรมากมายอ่า เออเออเป้เป้โอ้ยไม่ได้เป้ต้องติดไว้เดี๋ยวหาย ในนี้มันมีของหลายอย่างซึ่งพ่อไม่อยากจะอธิบาย
นั่งนั่งครับพ่อ
เอออ่า อ่า
อีแตนบุก เออบุกอีแตนบุก แตนบุก
อะไร
อีบุก
เกิดเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
อีแตนบุก การเข้าถึงประชาชนนั้น ไม่ใช่เป็นผู้ว่า ซี โอ ต้องเป็นผู้ว่า ซี อี แตน อ่ะ
หมายความว่าอะไรครับ
เข้าถึงรากหญ้า
อ๋อ
เข้าถึงชีวิตความเป็นจริงของประชาชน
ญาติเดี๋ยวผมขัดจังหวะท่านประธานนิดหนึ่งท่านท่านประธานอย่าอย่าเพิ่งชวนคุยผมผมจะซื้อขนมใส่ไส้ครับท่านประธาน ไม่ไม่ไม่ทราบมีขายไหมครับเนี่ย ขนมใส่ไส้
ท่านท่านณัฐวุฒิอะไรมันก็ใส่ไส้ได้ทั้งนั้นนะ
ท่านประธานพูดอย่างนี้หมายถึงว่าพวกดินสอปากกาหรืออะไรก็ได้เหรอครับท่านประธาน
ไม่มีไส้มันก็เขียนไม่ออกนะ
ถ้าพูดอย่างนั้นผมก็นั่งดีกว่าครับท่านประธานกวนกันนี่ครับอย่างนี้ครับ
เราก็เห็นว่าสมาชิกสภาโจ๊กของเรานี่ทำได้ทุกอย่างนะครับ
ครับผม
คณะที่มาด้วยนี่เป็นคณะตรวจสอบการทำงานของรัฐบวมใช่ไหมครับ
ไม่พวกที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับเอาไปเปลี่ยนชุด
ผม ผมว่า
ท่านประธานไม่แหกตาดูไม่มีใครสักคน
ท่านลงทุนเตรียมตัวแหกตาชาวบ้านมาขนาดนี้แล้วยังมาสารภาพอีกนะ
เอ้า เพราะเรานี่ก็เป็นประชาชนที่ประชาชนเลือกมา
ครับ แล้วทำยังไงกันต่อครับเนี่ย
ก็จะไปซื้อสักกิโลสองกิโลไม่ได้นี่
ผมเอาเรื่องกล้วยๆก็แล้วกัน
โอเค
แล้วดูแตงโมไม่เป็นสับปะรดเลยนะครับเนี่ย
อ่ะ
อ่าท่านประธานนะ ท่านประธานครับ ผมประท้วงท่านลูกหยี ท่านประธานถามว่าแล้วจะเอายังไงต่อท่านประธานก็บอกว่าเอาเรื่องกล้วยกล้วยก็แล้วกัน ท่านลูกหยีก็ไม่ตอบทำไมไม่ตอบท่านประธานเขาอยากให้กล้วยก็ให้กล้วยเข้าไปสิ
ท่านสมชายถอน
ถอนอะไร
ถอนคำว่าให้กล้วยท่านประธาน ถอน
ท่านท่านสมชายครับผมไม่ใช่ค้างคาวนะ จะมาให้กล้วยเนี่ยนะ
ไม่จริงๆมันลิงผมว่าไม่ใช่ลิง ไม่ใช่ค้างคาว
ร่วมสนับ